สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับ EduYoung Channel นะคะ เนื่องจากวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมาเป็นวันประจำชาติของประเทศออสเตรเลีย หรือว่า Australia Day นั่นเอง วันนี้ EduYoung Channel ก็จะมาบอกเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับประเทศออสเตรเลียนะคะ โดยคลิปนี้ก็จะอธิบายเกี่ยวกับสัญลักษณ์ของประเทศออสเตรเลีย สัญลักษณ์ของประเทศออสเตรเลียนะคะ หรือว่าตราประจำแผ่นดินของประเทศออสเตรเลียนะคะ หรือว่านี่เลย ที่เราเห็นประจำบ่อยๆ เป็นสีขาวดำเนาะในองค์กรของทางรัฐบาล หรือว่าเอกสารทางราชการต่างๆนะคะ หรือว่าอยากจะให้เป็นภาพสีก็ นี่เลย <laughs> วันนี้แป้งก็จะมาอธิบายนะคะ ว่าในโลโก้ของตราประจำแผ่นดินเนี่ยมีความหมายอะไรแอบซ่อนอยู่บ้าง เดี๋ยวจะขยายภาพให้ดูเลยนะ
หลายคนอาจจะเคยสงสัยว่าทำไมตราแผ่นดินของออสเตรเลียถึงมีจิงโจ้และนกอีมูอยู่ด้านบน และโล่ตรงกลางตราแผ่นดินมีสัญลักษณ์อะไรอยู่บ้าง โดยสัญลักษณ์แรกเลยเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของรัฐ New South Wales นะคะ โดยที่จะมีสิงโตอยู่ตรงกลาง และมีดาวแปดแฉกสีทองอยู่สี่มุมนะคะ ถัดไปบนตรงกลางนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของรัฐวิกตอเรีย โดยลักษณะเด่นเลยก็คือจะมีดาวทั้งหมด ห้า ดาวนะคะ โดยที่มีมงกุฎอยู่ด้านบน ถัดไปบนขวาก็จะเป็นสัญลักษณ์ของรัฐควีนสแลนด์นะคะ โดยที่มีความคล้ายคลึงกับของรัฐวิกตอเรีย โดยที่พื้นหลังเนี่ยจะกลายเป็นสีเงินแทน และมีมงกุฎอยู่ตรงกลางโดยที่ไม่มีดาวนะคะ สัญลักษณ์ล่างซ้ายก็จะเป็นสัญลักษณ์ของรัฐอาเซาท์ออสเตรเลียนะคะ โดยลักษณะเด่นเลยคือมีพื้นหลังสีทอง และมีนกกางเขนออสเตรเลียอยู่ตรงกลาง ถัดไปเป็นสัญลักษณ์ของรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลียนะคะ โดยที่มีพื้นหลังสีทองเหมือนกัน แต่ว่าตรงกลางจะเป็นอกดำนะคะ และสัญลักษณ์สุดท้ายเป็นสัญลักษณ์ของรัฐแทสเมเนียนะคะ โดยที่มีพื้นหลังสีเงินและมีสิงโตสีแดงอยู่ตรงกลางค่ะ และด้านข้างของโล่มีภาพจิงโจ้และนกอีมูอยู่ด้านข้าง ซึ่งเป็นสัตว์ประจำชาติของประเทศออสเตรเลียนะคะ โดยทั้งสองชนิดเนี่ยไม่สามารถเดินถอยหลังได้อย่างง่ายๆ ที่แสดงถึง a nation moving forward หรือว่าเป็นสัญลักษณ์ของชาติที่จะมุ่งไปข้างหน้านั่นเอง
จบกันไปแล้วกับเกร็ดความรู้สั้นๆเกี่ยวกับประเทศออสเตรเลียในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากสอบถามหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็กระซิบบอกทาง EduYoung Channel ได้เลย สุดท้ายแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ แล้วถ้าอยากเรียนต่อออสเตรเลียอย่าลืมนึกถึง EduYoung Thailand เลย ลาก่อนวันนี้สวัสดีค่ะ